รู้สึกยังไงคาดหวังว่าจะได้อ่านอะไรในเล่ม
หนูอะทั้งเรียนการแสดงด้วยแล้วก็ทำอาชีพเป็น drag queen เป็น Britney impersonator หนูอะไม่ต้องการแค่หน้าเหมือนลุคเหมือน หรือเต้นเพลง lip sync เหมือน แต่การแสดงของหนูคือการที่จะเข้าไปเป็นหรือเข้าไปรู้จักบริตนีย์ตอนที่ทราบว่าหนังสือ Woman in Me กำลังจะออกเวอร์ชันภาษาอังกฤษอะค่ะหนูคาดหวังเลยว่าจะต้องรู้สิ่งต่างๆที่บริตนีย์เผชิญรู้สิ่งต่างๆที่บริตนีย์ไม่สามารถบอกได้ รู้สิ่งต่างๆที่ชีเก็บมาตลอด 13 ปี
หนังสือเล่มนี้มันเป็นหลักฐานชั้นดีว่านี่คือสิ่งที่เธอจะไม่มีวันทำได้ ถ้าเธอยังอยู่ในระบบแบบนั้นอยู่ การที่หนังสือเล่มนี้ออกมามันเป็นตัวที่บอกว่านี่คือ Free Britney คือหนึ่ง
ตอนนั้นก็น่าจะเรียนอยู่มัธยมต้น ก็จำได้จะมีช่วงเที่ยงรายการของช่อง7อ่ะ เปิด Oops I Did It Again เราก็รู้จักนางตั้งแต่ตรงนั้นนะคะ ทีเนี้ยไปสะดุดเพลงนางอยู่เพลงหนึ่งก็คือ Strong Girl มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่บอกว่า Strong Girl than yesterday มันเป็นวลีแบบสั้นๆอะแต่คือแบบมันทัชใจมาก
ถ้าเพลงที่ผมชอบมากที่สุดจะเป็นเพลง Oops เหมือนกัน Oops I Did It Again ครับ แต่ว่าท่อนที่มัน touch ผมคือก่อนเข้าท่อนฮุกอะครับ Cause to lose all my senses that is just so typical me.
ของผมจะเป็น Lucky ครับผม เพราะว่า Lucky มันเป็นเพลงที่เหมือนเป็นคำถามของเราคือนางเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมาก แต่ว่าทำไมนางถึงรู้สึกเหงา
สำหรับเพลงที่บิ่มชอบนะคะ ก็จะเป็นเพลง When Your Eyes Say It นะคะ ของอัลบั้มที่ 2 อัลบั้ม Oops I Did It Again นะคะ จริงๆ เคยได้ยินเพลงของ Britney ตั้งแต่อัลบั้มแรก ซึ่งไม่เคยฟังเพลงภาษาอังกฤษมาก่อน แต่จริงๆ ก็เป็นคนที่ชอบเพลงช้านะคะ ไม่ได้ชอบเพลงเร็วเท่าไหร่ ถ้าใครเคยฟัง When Your Eyes Say It จะเป็นเพลงแบบช้าๆ เรื่อยๆ ฟังแล้วรู้สึกมีความสุข
เพลงที่ชอบที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นเพลง My Baby และยิ่งเป็นช่วงที่หนังสือออกพอดีอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการมีครอบครัวเขาแค่อยากมีความสุขแล้วลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา
ก็อ่านแล้วเราก็ร้องไห้เนาะคือมันยากที่จะไม่ร้องไห้กับการอ่านสิ่งที่มันจริงใจขนาดนี้ เราใช้คำนี้แล้วกัน คือภาษาซื่อๆของเขานี่แหละ ที่มันทำให้เราอึ้งอะค่ะเขาชอบพูดว่า my little heart my little home my little family คือมันสะท้อนความเป็นคนแบบเขาเป็นคนหวานนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำเงินแบบมหาศาลเลี้ยงไม่รู้กี่ปากกี่ท้องอะทรัพย์สินเป็นหลายๆพันล้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่โดนสูบออกไป แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่ต้องการแค่อยากจะมีลูกแค่อยากจะได้อยู่กับหมา ได้อยู่กับบ้านหลังเล็กๆริมทะเล มันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย ชีวิตเราอ่ะ มันแค่นี้เองความสุขของมันมีอยู่แค่นี้เองแต่ว่า ตลอดเวลาที่10 กว่าปีที่เธอโดนพิทักษ์ชีวิตและทรัพย์สินเธอไม่มีสิทธิ์เลือกเลย
The Woman in Me เนี่ยทำให้เรารู้สึกได้อยู่ 3 อย่างนะคะ อันแรกก็คือ ความอ่อนโยนอ่อนหวานในความเป็นผู้หญิง อันที่สองเนี่ยก็คือรู้สึกถึงความเข้มแข็งของผู้หญิง อันที่สามที่รู้สึกก็คือความมีอิสรภาพ
แต่การที่มันเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจของแฟนคลับหนึ่งแหละ รู้สึกว่านี่มันคือคำว่าฟรีแล้วจริงๆ หนังสือมันถึงออกมาได้ แล้วสองคือ ทุกๆคำจริงๆ มันคือสิ่งที่บริตนีย์เขียนให้กับตัวเอง บอกเรื่องราวในมุมของตัวเอง ดังนั้น
ใช่
ถ้าถามว่า Woman in Me อะมันเป็นคำอื่นไม่ได้เลย แต่มันแค่ฉันอยากจะเล่าตัวฉันเอง
อัลบั้มท่าเต้นเสื้อผ้าน้ำหอมซีรีส์รวมถึงหนังสือเนี่ยสินค้าอะไรก็ตามที่แปะชื่อ Britney Spears จะเป็นสวรรค์ของนักการตลาด เป็นความฟินของแฟนคลับ คือห่านทองคำของนายทุนนะคะ คือรายได้หาเลี้ยงคนหลายครัวเรือน คือกระแสเงินสดที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดนตรี pop แต่ในบรรดาสินค้ายี่ห้อ Britney Spears ทั้งหมดนะคะ มีหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวเท่านั้นที่คุณจะไม่ได้รับความบันเทิงแบบ Britney Spears แต่มีหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวเท่านั้นที่คุณจะได้ฟังเสียงที่แท้จริงของเธอ